สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับผม
ข่าวกีฬาค่ำ NBT วันนี้อยู่กับตูนวรัตน์แล้วก็แบงค์อาทิตย์นะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
มาเริ่มกันที่เรื่องของจักรยานครับ ในจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยสนาม1นะฮะตอนนี้ผู้ตัดสินท้องถิ่นก็พร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่ต้อนรับนักปั่นทั่วประเทศที่เทศบาลตำบลทองผาภูมิ ติดตามจากสกู๊ปพิเศษของเราได้เลยครับ
ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพล และจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2567 สนามที่ 1 ณ เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มกราคม โดยในวันนี้สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมกับเทศบาลตำบลทองผาภูมิจัดการอบรมผู้ตัดสินกีฬาจักรยานขั้นพื้นฐานซึ่งจะทำหน้าที่ในการแข่งขันรายการชิงแชมป์ประเทศไทยสนามหนึ่ง ได้รับเกียรติจากนายสราวุธศรีธันดรนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิเป็นประธานเปิดการอบรมและมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ตัดสินท้องถิ่น สนามนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทางสมาคมกีฬาจักรยานส่งผู้ตัดสินนานาชาติ UCI มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับกฎกติกาการแข่งขันจักรยานประเภทถนนและเสือภูเขาถือได้ว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานการจัดแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทยก่อนที่ผู้ตัดสินจะลงปฏิบัติหน้าที่จริงในวันพรุ่งนี้ นายกเทศมนตรีทองผาภูมิยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันจักรยานรายการใหญ่และขอเชิญชวนนักปั่นและครอบครัวมาท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี
ครับก็ปีนี้นะครับทางเทศบาลทองผาภูมินะครับได้รับความไว้วางใจจาก สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในราชนูปถัมภ์นะครับ ก็ได้จัดเป็นปีที่ 14 นะครับติดต่อกันนะครับเป็นสนามที่ 1 ซึ่งในปีนี้ก็จัดณเขื่อน วชิราลงกรณ์นะครับซึ่งเป็นเขื่อนที่สวยงามนะครับมีสถานที่บรรยากาศที่ ร่มเย็นนะครับมีไอหมอกมีกลิ่นไอแห่งธรรมชาติขุนเขาและสายน้ำแควน้อยครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทีมงานนักจักรยานทุกๆท่านนะครับเข้ามา เยี่ยมนะครับเยี่ยมชมของดีของอำเภอทองผาภูมินะครับโดยเฉพาะ ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับในปีนี้นะครับทองผาภูมิของเราได้มีจุดท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะครับก็คือตลาดริมแควนะครับแล้วก็วัดท่าขนุนนะครับได้ ทำการนะครับ พัฒนานะครับเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะนะครับต้องขอขอบคุณนะครับนักกีฬาและผู้ติดตามทีมงานทุกๆท่านนะครับที่มาพักที่ทองผาภูมินะครับจน ทำให้นะครับตอนนี้นะครับที่พักนะครับก็ได้ ถูกจองเต็มหมดแล้วนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารนะครับ เป็นเรื่อง ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ของดีทองผาภูมิครับยังมีอีกมากมายครับ ขอเชิญชวนทุกท่านครับ มาเที่ยวชมทองผาภูมิและท่านจะรู้ว่าทองผาภูมิของเรามีของดีครับ
สำหรับโปรแกรมวันพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันจักรยานประเภทถนน รายการ Time Trial เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา เส้นทางแข่งขันแบบ circuit ภายในบริเวณเขื่อนวชิราลงกรณ์ระยะทางรอบละ 10.60 กิโลเมตร และจักรยานเสือภูเขาดาวฮิลระยะทาง 1.2 กิโลเมตร สกลการบุตรถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบูรณ์รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ขอบคุณคุณนิติพันธ์และคุณสกลนะฮะ